ครับเพื่อนๆครับวันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดหลวงปู่จามนะครับผม มีโอกาสมาครับบ่เคยได้มาจักเทื่อครับมีแต่ว่าสิมาสิมาบ่ได้มาครับ นี่แหละครับเป็นครั้งแรกครับผม ที่ได้พาเพื่อนๆมา วัดหลวงปู่จามนะครับผมวัดเพิ่นเจริญนลีครับ กว้างขวางครับผมเพื่อนๆครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้มา วัดหลวงปู่จามครับผม บริเวณวัดเพิ่นกว้างขวางมากครับเพื่อนๆครับ บริเวณวัดกว้างขวางมากเลยครับผม หนามาเที่ยวหนามากราบมาไหว้ครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวสิพาย่างเล่นบริเวณรอบๆวัดเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับ รอบๆวัดนะครับผม เบิงศาลาเพิ่นเฮ็ดครับ สวยงามอีหลีครับผม สวยงามมากๆเลย สวยงามครับ ครั้งแรกที่ได้มานะครับผม นี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวพายางเล่นเนาะครับเนาะ บริเวณวัดเพิ่นร่มรื่นมากครับเพื่อนๆครับว่างๆก็มากราบมาไหว้เด้อครับถ้าไผอยู่ในจังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม อันวัดเพิ่นตั้งอยู่พื้นที่ คำชะอีครับอำเภอคำชะอีครับผม อยู่บ้านห้วยทรายครับผมเลยคำชะอีมานิดนึงอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับทางไปทางหนองสูงเนาะครับเพื่อนๆครับน่ามาเที่ยวครับผม ก็มีคนแวะมากราบมาไหว้เรื่อยๆครับผมช่วงที่ผมมาเที่ยวนี่เนาะครับเนาะที่เข้ามาในบริเวณวัดนี่ครับ ก็เห็นคนแวะมากราบมาไหว้เรื่อยๆครับผม
มากราบมาไหว้เพิ่นได้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ สถานที่สวยงามครับผม เดี๋ยวก็กลับแล้วครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนแวะมาเบิง วัดหลวงปู่จามเนาะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่เข้ามาชมคลิปของกันและกันครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับผม